บ้านชายนันท์สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านชายนันท์ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างของตกแต่งบ้านและก็สินค้าการเกษตรนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มีเครื่องสีข้าว มาแนะนำนะครับ นั่นก็คือเครื่องสีข้าวรุ่น GX เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องสีข้าว สี่ ระบบ เราก็มาทำความรู้จักกับฟังก์ชันการทำงานของเครื่องสีข้าวตัวนี้กันนะครับ ครับผมตัวนี้ เหมาะสำหรับเกษตรกรที่ต้องการเครื่องสีข้าวนะครับสำหรับที่คัดแยกเมล็ดพันธุ์เมล็ดข้าวได้นะครับ ตัวนี้สามารถ คัดเมล็ดข้าวปลูก ออกมาค่อนข้างดีนะครับ สามารถคัดแยกข้าวปลูก หรือว่าสิ่งที่แปลกปลอมมากับข้าวนะครับ จะเป็นน็อตตะปูหรือว่าก้อนกรวดนะครับ ตัวนี้สามารถคัดแยกได้ดีครับผมต่างจากรุ่นอื่นนะครับ ที่ไม่สามารถคัดข้าวปลูกได้ครับผมตัวนี้ ครับผมมาระบบที่สองนะครับ จะเป็นหัวสีนะครับ หัวสีสแตนเลสแท้ ครับผมมีขนาดที่กว้างนะครับ สามารถสีได้เร็วครับผมระบบที่สามจะเป็นฝั่งโถบดนะครับ สามารถบดได้ทุกอย่างครับของแห้งไม่ว่าจะเป็น ข้าวโพดมันสำปะหลังหรือว่าบดข้าวสารข้าวเปลือกก็สามารถบดได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นมอเตอร์สามแรงนะครับ ทองแดงแท้แล้วก็จะมีฟังก์ชันออกมาอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือฝั่ง โถลำนะครับ ตัวนี้ก็จะมีดีไซน์ที่ค่อนข้างเหมือนกับเครื่องสีข้าวรุ่นใหญ่นะครับ ก็ตัวนี้จะไม่ทำให้ ลำครับฟุ้งกระจายครับผมเราก็จะมาทำการสาธิตการคัดแยกเมล็ดพันธุ์กันก่อนนะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะเก่ง สำหรับคัดเมล็ดข้าวโดยเฉพาะนะครับค่อนข้างที่จะทำได้ดีนะครับ สำหรับข้าวที่เม็ดลีบนะครับ ก็จะถูกดูดออกมาฝั่งนี้นะครับ ออกมาฝั่งลำก่อน แล้วก็ข้าวที่มีน้ำหนักดีครับผมก็จะออกมาตรงนี้ แล้วก็ข้าวที่มีเศษฟางปนนะครับ ออกช่องแรกแล้วก็สุดท้ายเลยก็จะเป็นเม็ดหญ้า ครับผมออกช่องสุดท้าย ครับแต่สมมติว่ามีเขาในเขามีก้อนหิน มีก้อนหินตะปูอะไรอย่างครับไม่ได้ถึงรองในพี่ก้อนในหัวสีครับอันนี้ก็ได้แต่เม็ดเขาเม็ดงามๆครับเม็ดมีน้ำหนักทุ่มเม็ดได้หยาน้อยรีบๆลงนี่ครับพวกดอกหญ้าที่มันทอปมือห้องเจียครับมันก็จะออกไปคันบนเจียขันมี ครับเราก็มาดูนะครับว่าข้าวเม็ดลีบนะครับจะถูกดูดออกได้มากแค่ไหนนะครับหลังจากที่ร่อนไปแล้ว
มุนกับนี้ตัว
เนี่ย
สามเปอร์เซ็นต์
อธิบาย ครับผมพวกข้าวเม็ดลีบหรือว่าดอกหญ้าเล็กๆเศษฟางนะครับก็จะถูกดูดออกมาจนหมดนะครับ ขอบคุณครับ เข้าไป นี่รถ เดี๋ยวเดี๋ยว ครับแล้วก็มาถึงขั้นตอนการบดนะครับเราก็จะมาทำการสาธิตบดให้ดูนะครับเพราะว่าเครื่องตัวนี้จะ บดได้ละเอียดมากแค่ไหนครับ ตัวนี้จะมีโถใส่สองทางนะครับจะเป็นกรวยแล้วก็โถด้านหลังนะครับสามารถใส่ ด้านหลังนี่ก็จะเหมาะสำหรับใส่ของที่มีค่อนข้างชิ้นใหญ่นั่นก็คือเป็นข้าวโพดหรือว่ามันสำปะหลังนะครับใส่ด้านหลัง สำหรับการบดก็สามารถทำได้อย่างรวดเร็วนะครับเพราะว่ามอเตอร์กำลังอยู่ที่สามแรงนะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับว่าจะสามารถบดได้ละเอียดแค่ไหนนะครับ ครับผมค่อนข้างละเอียดมากนะครับตัวนี้ ครับสำหรับท่านใดที่สนใจสินค้าของเรานะครับ ก็สามารถเข้ามาแวะชมได้ที่ร้านบ้านชายนันนะครับ อยู่ที่สี่แยกตลาดสดอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ เราเปิดทำการทุกวันนะครับ จันทร์ถึงอาทิตย์เวลาแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับ หรือว่าท่านใดที่ไม่สะดวกเข้ามาแวะชมที่ร้านนะครับ ก็สามารถติดตามได้ทางช่องทางออนไลน์ที่เพจ Facebook บ้านชายนัน บายชายนันก่อสร้าง หรือว่าช่องทาง YouTube บ้านชายนันนะครับ เราก็จะมีสินค้าใหม่ๆมารีวิวให้ลูกค้าได้ดูอยู่เป็นประจำนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สำหรับการตก